แล้วนะ แม่ถึงข่มตาให้หลับลงไปไม่ได้ จนเวลาล่วงเลยผ่านสองยาม แม่มัทรีจึงเผลอหลับไปได้ครู่ แต่ในขณะที่แม่มัทรีหลับสนิทอยู่นั้น แม่มัทรีได้ฝันประหลาดในเชิงลามกธรรม ฝันว่ามีชายร่างกายกำยำในมือถือดาบทั้งสองข้าง เหตุการณ์ความฝันของแม่มัทรีจะเป็นอย่างไร รับชมบทบาทของพญายมทูต รับบทบาทโดยน้องการ ในเหตุการณ์ฝันของแม่มัทรีครั้งนี้ ไม่ยมทูตไม่ดัง
ความเร็วเร็ว
นั่นเสียงใคร
มัทสี
เราถามว่าเสียงใคร
มัทสี ข้าคือพญามัจจุราช
พญามัจจุราช ท่านมาทำอะไรที่นี่ ต้องการอะไรจากเราออกไปนะ
ดวงตาของเจ้าจะมืดมิด ทั้งดวงใจของเจ้าจะปวดร้าว
ไม่
อ้อมกอดของเจ้า จะมีแต่ความอ้างว้าง
ได้โปรด อย่าทำอะไรเราเลย อย่า
ข้าต้องการดวงตาของเจ้า แขนซ้ายขวาของเจ้า ข้าต้องการดวงใจของเจ้านั่นเอง
อย่า อย่า
มัทรี ในความฝันว่าชายร่างกายกำยำแต่ควักดวงตาดวงใจ
ดวงตามัทสีคือดวงตาเห็นธรรม ดวงตามัทสีคือดวงตาเห็นธรรม พี่น้องครับ พวกท่านมีดวงตามัทสีแล้วหรือยัง อ้าวไม่มีใครตอบเลย แม่ ถ้าใครยังไม่มี เราจะไปหาพวกท่านถึงบ้านเลย
มัทรี แม่มัทรีสะดุ้งตกพระทัยตื่น